วันนี้มาพบกับน้ามีนะครับ วันนี้มาตกชะโดแถวลาดกระบังนะครับ หมายก็ประมาณนี้นะครับ จัดไปครับ ฝากติดตามผลงานด้วยครับ กับเหยื่อ ยางนะครับล็อบสเตอร์เซเลบนะ ฝากติดตามด้วยนะครับ มา ตามหาน้องสีกันครับ
กี่มากสิ
โอ้ยนะเคยตีตั้งแต่8 โมงยัน11 โมงอ่ะถึงกัดอ่ะที่เนี้ย ตรงเนี้ย11 โมงอ่ะถึงกัดอ่ะตีอยู่เงี้ย
ก็น่าเหนื่อยนะ
โอ้ยไม่เท่าไหร่ อยู่ อยู่ ดู มา ล็อบสเตอร์สีส้มสีม่วงเอ้ย ล็อบสเตอร์สีส้ม โอ้ย ฮะ ล็อบสเตอร์สีส้มนะครับ
กัดตรงไหน
<laughs> ตรงนั้น เฮ้ยไปติดยังไงของมันวะเนี่ยจะหลุดแล้วเว้ย เกี่ยวไงวะ อ๋อได้อยู่นะเดี๋ยวผมเอาเวียงกันนะ ระวังนะระวังนะ อ๋อ
ปลาที่สุด
โอ้ยขึ้น โอเค
โอ้ย
เฮ้ย
กิโลนี่นะ
ฮะ
สวยจังเลยเดี๋ยวผมโดดลงไปจับครับ
<laughs>
รอเลย
หาบอกแล้วมันมีตรงนี้นวดๆไปเชื่อน้าดิ
ตัวนี้ผมเพิ่งเคยเห็นคนได้กระโดด
ใช่ปะ อ่ะมาครับล็อบสเตอร์สีส้มนะครับ ไงไซส์นี้ฝากไว้ด้วยครับล็อบสเตอร์สีส้ม
เคยเห็นแค่3 โลเอง
เอาเรื่องโอเค ไป <laughs> หัวเราะ
สีส้ม
หายน้าหน่อยโอ้เหรอ
ถ่ายเลยนะครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเพิ่ง ระวังมันกัดนะ ขอบคุณที่มากัดล็อบสเตอร์นะครับ เราปล่อยกัน ให้ดูครับ
ตรงไหนอะ
เนี่ยตรงซุ้มเนี่ยครับ
ปล่อยตรงนี้ครับไอ้ตรงนี้มัน
ตรงนู้นดีกว่าเนาะตรงนู้นน่าปล่อยก่อนนะ ไปนู้นดีกว่า <laughs>
เขาจะไปเบ็ดมาแล้ว
ชะโด
เพิ่งได้เมื่อกี้เหรอพี่
เมื่อกี้ครับ สวยๆมาจังหวะน้ำมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
น่ากลัวเลย
<laughs> ขอบคุณที่มากัดล็อบสเตอร์ สีส้ม ไป
กัดเลย
หา <laughs> ไปครับ ไป ไหวไหมครับไหวไหมครับ ยังไง ขอบคุณครับ ฮะ <laughs>